เอาล่ะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ผมคือภูมิผมชื่อภูมินะครับ วันนี้เรามาเล่น Minecraft ก็ไม่ได้เล่นกัน นานพอสมควรเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ คอนเทนต์เอาชีวิตรอด1วันนะครับ สำหรับผมที่เล่นไม่ค่อยเก่งเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวขอ ตัดไปช่วงเข้าเซิร์ฟเลยนะครับ เอาล่ะครับทุกคนตอนนี้ผมก็กำลังสร้างนะครับ แล้วเราก็มารอกันเลยนะครับ ก็ มาแล้วนะครับ นี้เซิร์ฟกำลังโหลด เข้าอยู่นะครับ ผมจะขอตัดไปตอนเข้าเลยนะครับ เอาล่ะครับเราเข้าเซิร์ฟมาแล้วนะครับ ตอนนี้ ฟันก็จะอยู่ตรงด้านซ้ายมือนะครับ เริ่มมาผมก็ตัดไม้ก่อนเลยนะครับ ขออนุญาตเพิ่มเสียง ค้างไปแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้เราก็ ตัดไม้ไปสักต้นหนึ่งแล้วเราก็จะ คราฟ ที่ขุดนะครับ เรามาคราฟไม้กัน ครับ เราก็จะเอา ที่ขุดไปขุดหินนะครับ เพื่ออัปเกรดของนะครับ ขอคราฟก่อนนะครับ นี่นะ หมูหาย นี่นะครับ หินตรงนี้นะครับ สำหรับคนที่เล่นไม่ค่อยเป็นแบบผม แนะนำให้เข้าเกมมา เราควรตัดไม้ แล้วก็สร้างที่ขุดนะครับ อย่าเพิ่งสร้างขวาน ถ้าเราเกิดอยู่ตรงนี้ ไม่มีไม้เรา ไม่มีหินเนี่ยเราก็สร้างขวานได้นะครับ แต่ผมจะสร้างรัดเลย ให้มันรวดเร็ว หรือเปล่า โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้อุปกรณ์หินมาแล้วนะครับ ก็ มีอาการแหลก เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ ระหว่างทางไปหาแกะ เราก็จะตัดไม้ด้วยนะครับ อันนี้หมายถึงไม่เป็นไรนะครับ ผมจะใช้พี่แอนเก่าในการฆ่าสัตว์ เพราะว่า ทำให้มันพังเร็วขึ้นนะครับ เพราะผมไม่มีที่ทิ้ง ไม่เจอแกะเลย มีแต่หมูกับวัว นะครับแกะ มีแค่2ตัวนะครับ คนละสีด้วย ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปย้อมเอาครับ ได้มา1อันแล้วนะครับ ที่ขุดพังไปแล้ว โอเคครับ เหมือนว่าเราจะเจอ ที่โล่งหรือเปล่า ตอนนี้ผมขอเจอแกะกับเจอหมู่บ้านนะครับ ถ้าเจอสองอย่างนี้ผมก็สบายแล้ว อ้าว พูดก็เจอเลย สุดโหดจัด เหลือแล้วแค่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ดวงดีเกิน เพิ่งพูดมาเมื่อกี้เลย แต่ถ้าเจอหมู่บ้านก็ดีเจอเลย เมื่อกี้พูดว่าเจอแกะก็เจอแกะ ตอนนี้พูดเจอหมู่บ้านเจอหมู่บ้านเลยนะครับ สุดโหดเกินไปละ สำหรับ อันที่มันเป็น ที่เลื่อยหรืออะไรสักอย่างนี้ ผมไม่รู้นะครับว่ามันจะทำอะไร ใครรู้ก็บอก ด้วยนะครับ ถ้ามีคนมาดูคลิปนี้นะ บ้านโคตรเยอะ โอชิต แย่แล้วไง แย่แล้วไง ปากกาปิดปาก ข้าวปิดปาก ข้าวปิดปาก เงียบไว้ เงียบไว้นะครับ ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น หรือเปล่าไม่รู้ ตอนนี้เราก็ได้หา โอเค โอ้ย กันโดดให้อีก นี่สิ่งที่ผมเกลียดที่สุดเลย ชาวบ้านก็หนีเลย ผมทิ้งไว้ให้เขาปลูกสักหน่อยด้วยละกันนะครับ ทำไม่ได้ขุดหมด ผมไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น โอเค ตอนนี้เราก็แค่ หาของเดินของเรื่อยๆอย่างนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ เพราะเรามีที่นอนแล้ว ที่เหลือก็แค่รอมันมืด นะครับ เอ้ยหมอผี หมอผี เจ้าหมอผีอะครับ เนื้ออะไรอ่ะ อ่านไม่ออกน่าจะเป็นเนื้อซอมบี้ ก็แหลบเลสโตน อะไรวะนี่ ไปดีกว่า เมื่อไหร่มันจะมืดอีก เล่นมาตั้งนานแล้ว มืดสักทีเถอะ นี่คืออะไรไม่รู้ขุดเลย ไม่มีอะไร วันนี้ไม่มีอันที่เป็น ที่ดีเลย กล่องมีกล่อง โอ้โห มีแอปเปิล หรือว่านี่คุณชอบแอปเปิล ปลูกดีเฮ้ย ปลูกดี เฮ้ยเลิกปลูกเถอะ กล้า ขนาดนั้นเลย มันจริงเหรอวะ ไม่มีของเลยหมู่บ้านนี้อะไรครับนี่ โอเคเหมือนภารกิจเราจะใกล้จบแล้ว นะครับ ชาวบ้านก็เริ่มวิ่งเข้าบ้านเรือนแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ แค่นอน ก่อนอันนี้ผมจะหายไป ก่อนที่อัดคลิปผมจะหาย อัดไป 1.37 GB มันจะเยอะขนาดนั้นวะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ ครบ1วันแล้ว ของผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ของสำหรับที่เจอหมู่บ้านนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับคนเล่นไม่ค่อยเป็น สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวก่อนจบคลิปขอคนละ1ไลค์ขอ 5 ไลค์นะครับ บ๊ายบาย